เหมือนมีโค้ชจังหวัดอ่างทองให้หนูลองไปแข่งดูค่ะ แบบต่อสู้ แต่ว่าหนูไม่เคยเรียนต่อสู้เลย แล้วทีนี้พอไปแข่งก็โดนเตะยับเลยค่ะ ถ้าได้มีโอกาสไปแข่งก็อยากจะไปหาประสบการณ์ แล้วก็นำข้อผิดพลาดในแต่ละแมตช์มาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐกมล วาสนา ชื่อเล่นชื่อขนมจีบค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดค่ะ
Only thing showing this late be the freak show.
ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กแบบว่าขี้เล่นมั้งคะ ชอบแบบทำกิจกรรมแบบว่าเล่นดนตรีแบบเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ชอบเล่นของเล่นมากเลยค่ะ เหมือนตอนแรกเรียนเปียโนค่ะ แล้วทีนี้ที่โรงเรียนนั้นมันมีห้องสอนเทควันโด มันดูน่าสนุกดีก็เลยอยากลองเรียนบ้างค่ะ ตั้งแต่อายุประมาณน่าจะหกขวบได้ค่ะ เหมือนตอนแรกป๊าให้เลือกระหว่างเปียโนกับเทควันโดค่ะ หนูอ่ะอยากเรียนเปียโนแต่ว่าอยากเอาใจป๊ากลัวว่าถ้าสมมติไม่ไม่เลือกไม่เลือกเทควันโดแล้วป๊าจะโกรธก็เลยเลือกเทควันโดไปค่ะ เอาใจป๊าเรียนแบบร่ายรำค่ะ ไม่ใช่แบบต่อสู้แบบนี้ค่ะ เหมือนมีโค้ชจังหวัดอ่างทองให้หนูลองไปแข่งดูค่ะ แบบต่อสู้ แต่ว่าหนูไม่เคยเรียนต่อสู้เลย แล้วทีนี้พอไปแข่งก็แบบโดนเตะยับเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบว่ามาเรียนเทควันโด มาเรียนแบบต่อสู้ เพราะว่าเอ่อโค้ชแม็กแนะนำป๊ามา ให้มาเรียนที่ยิมทวีสิน
ตอนแรกก็เรียนร่ายรำที่บ้านก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะว่ามีต่อสู้ เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่แบบมีแค่เปียโนกับภูมิเซ่ไงคะเราไม่ได้ออกมาดูโลกภายนอก แต่อยู่ดีๆก็มีโค้ชเขาพาน้องไปแข่งอะไรเงี้ยแล้วก็เจ็บแต่เราเป็นแม่เนาะเราก็ไม่อยากให้น้องต่อสู้แต่แต่พ่อแบบก็โมโหก็เลยถาม เอาไหมลูกสู้ไหมพอน้องก็บอกไปอ่ะพอดีแม็กเขาเป็นเพื่อนกันกับแฟนไงคะคุณพ่อของน้องเขาก็เลยแนะนำว่าให้มาที่ยิมอาจารย์ของผมเลย คุณพ่อก็เลยพาน้องมาที่นี่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าอาจารย์อาจารย์เข้มนี่เก่งมาก เพราะว่าเขาปั้นนักกีฬาทีมชาติ สี่สิบ กว่าคนเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าเอ้ยลูกเรามาที่นี่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดติดทีมชาติอะไรขนาดนี้ค่ะ ลองมาในอีกมุมนึงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจภูมิใจค่ะที่แบบที่ซ้อมเหนื่อยๆมาแบบว่ามันมันทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็หายเหนื่อยตอนที่รู้ว่าตัวเองชนะ ดีใจมากๆเลยค่ะแบบไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมีคนคอยติดตามเชียร์แบบคอยดูอยู่ตลอดชื่นชอบพี่แม็กค่ะชัชวาลค่ะแล้วจริงๆชอบตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เป็นไอดอลไอดอลคนแรกรุ่นพี่ก็คอยแบบว่าคอยช่วยเรื่องท่าเตะบ้างแบบเทคนิคอะไรที่ยังไม่ได้ยังไม่ดีพี่เขาก็คอยช่วยบรรยากาศในการซ้อมก็สนุกดีค่ะบางครั้งก็ เหนื่อยบ้างมันก็สนุกกับการซ้อมดีค่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าให้หนูเตะขาหลังค่ะให้หนูเตะขาหลังให้เยอะๆเพราะว่าหนูไม่ค่อยเตะ หนูว่าจุดเด่นหนูน่าจะเป็นเรื่องของขาหน้าค่ะขาหน้ายาวแล้วก็ข้อเสียน่าจะเป็นขาหลังค่ะที่แบบไม่ค่อยเตะเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่เตะเลยค่ะหนูมองว่าหนูอยากจะ ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆถ้าได้มีโอกาสไปแข่งก็อยากจะไปหาประสบการณ์แล้วก็นำข้อผิดพลาดในแต่ละแมตช์มาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอยากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามเชียร์คอยติดตามดูในทุกๆการแข่งขันขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะทุกกำลังใจก็คือ หนูแบบหนูเห็นแล้วก็ ดีใจมากๆค่ะ
ก็อยากขอบคุณเขานะคะที่เขาเขาเป็นเด็กดีเขาไม่เคยเกเรแล้วก็ไม่เคยดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยทำให้ต้องเหนื่อยคือตั้งแต่แบบมีเขามาเนี่ยเราไม่เคยจะที่จะต้องแบบมานั่งเหนื่อยนั่งบ่นแค่เราพูดคำเดียวปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำให้เราทุกอย่างอะค่ะคือเราไม่ต้องต้องชี้นิ้วสั่งว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะไม่เลยถึงเวลาจะต้องตื่นแค่เรียกขนมจีบตื่นได้แล้วลูกก็ลุกขึ้นอัตโนมัติหรือว่าจะต้องแบบเวลาจะต้องทำอะไรก็แค่เราพูดคำเดียวไม่ต้องแบบจ้ำจี้จ้ำไชเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณเขาที่เขาเป็นเด็กดีแล้วก็อยากให้เขาแบบทำตามความฝันของเขาให้สำเร็จพ่อกับแม่ก็จะคอย support เขาอยู่ข้างๆไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าจะอะไรก็จะเป็นกำลังใจให้เขาเสมอค่ะ